คนคิดดีทำดีต้องยอมถอยหลีกหนีใช่ไหมครับครูบากราบสาธุ
หนีไปไหนล่ะหนีไปอยู่ดาวอังคารเนี่ยหรือหนีหนีไปอยู่ตรงไหน จะหนีไปไหนล่ะเนาะ ก็ทำความดีต่อไปสิจะไปท้อแท้เนาะ เออทำไปแอบทำอยู่คนเดียวเขาก็ เราก็รู้เหมือนเดิมแหละทำดีมันก็ดีเลยไม่ต้องให้ใครรู้หรอก ไม่ต้องไปโฆษณาหรอกทำความดีนั่นน่ะ ไปแอบทำอยู่คนเดียวมันก็ดี ทำความชั่วไปแอบทำอยู่คนเดียวมันก็ชั่วเหมือนเดิมอ่ะ จะถอยไปไหนล่ะทำเดินหน้าต่อไปความดีน่ะ บางทีก็ต้องปิดทองหลังพระหน้าพระใต้ฐานด้วย ติดบนยอดด้วย มันถึงจะเป็นองค์พระที่สวยงามเข้าใจไหมไม่ใช่ไปติดแต่หลังพระอย่างเดียวบางทีความดีก็ต้องแอบทำก็มี เพราะคนโง่มันรับไม่ได้บางทีน่ะ เอาจริงๆนะ
การครับครูบาคือบางที
เดี๋ยวอย่าพึ่ง <laughs> บางทีบางทีเราก็โมโหเหมือนกันนะ เฮ้ บางทีทำความดีอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะ พูดมาแล้วก็หมั่นไส้เหมือนกันนะบางทีนะ เออ ปิดทองหลังพระอย่างเดียวก็ไม่ได้บัดเนี่ยเราจะไปแอบทำอย่างเดียวก็ไม่ได้ ทำต่อหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้บัดบางทีก็ต้องทำความดีใต้ดินก็ต้องทำ ทำความดีบนดินก็ต้องทำ ทำทั้งข้างหน้าทำทำทั้งข้างหลัง ความดีเนี่ยทำให้มันครบองค์ประกอบ
ครูบาคือบางที เราทำหลังบ้านจนเกินไป คนอื่นเขาก็ไม่รับรู้ไงครับ
ฮะ
คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าเราก็ทำดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราทำออกหน้าออกตาเขาก็ว่าเรา ทำดีเอาหน้าเกินหน้าเกินตาครับ
ก็แอบทำมั่ง แอบทำมั่งทำให้คนเห็นมั่ง มันต้องทำทั้งใต้ดินแล้วก็บนดิน เออ
ขอโอกาสครับครูบา
มันไม่บริสุทธิ์หรอกทางโลกนะนะ ยังไงมันก็ไม่บริสุทธิ์หรอกมันต้องมีสีเทาสีดำสีขาวปะปนกันไปทำยังไงในเมื่อทำแล้วเนี่ย ใจเราจะไม่ยึดในสิ่งที่เราทำทำหลังบ้านก็ไม่ยึดหน้าบ้านก็ไม่ยึดข้างบนก็ไม่ยึดข้างล่างก็ไม่ยึด ความบริสุทธิ์มันเกิดขึ้นทันทีเลย ทางโลกยังไงก็ไม่มีหรอกคำว่าบริสุทธิ์ มันต้องดิ้นได้อยู่แล้ว มันต้องมีซิกแซก เออแม้แต่พระวินัยเนี่ยพระองค์ก็ไม่ให้ยึดนะแค่อาศัยพระวินัยเท่านั้นนะ นี่ เพราะคนยึดนั่นแหละมันถึงโง่กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ยึดจนโง่ ถือศีลจนโง่ ยึดประเพณีจนโง่บางที ยึดขนบธรรมเนียมบางอย่าง ประเพณีเก่าๆบางอย่างจนขาดปัญญาไม่ได้โง่หรอกขาดปัญญา ถ้าโง่มันก็จะรุนแรงเกินไป บางอย่างที่ควร เปลี่ยนใหม่ก็ไม่เปลี่ยน โลกมันไปถึงไหนแล้วทุกวันนี้เนี่ย โอ้เนาะบางทีเนาะต้องใช้ปัญญาอยู่นะ มันต้องกล้าสวนโลกนะบางเรื่องนะ เหมือนหนาวมาหมวกก็ไม่ให้ใส่อย่างนี้นะ เมื่อมีหัวมันก็ต้องใส่ต้องหัวมันเย็นเนาะ จะไปใส่ถุงเท้าหรือไงเวลาเย็นหัวน่ะ เฮ้ เสื้อกันหนาวก็ไม่ให้ใส่อย่างนี้พระเนาะ สมัยพุทธกาลมันไม่มีนะหรือท่านอาจจะใส่ก็ได้แต่ไม่มีโซเชียลถ่ายรูปออกมาเหมือนทุกวันนี้ เห็นไหมล่ะเราต้องอยู่ให้ทันยุคทันสมัยตัว เราไปโง่อะไรขนาดนั้นน่ะ คำก็โง่สองคำก็โง่ไปที่ <laughs> บอกเฮ้ยขั้นแขววะ